ทุกคน Sararif จะเอามาให้ดูอะว่า สมมุติว่าเราจะจัดแคมเปญที่เป็นชุดชาบูนะครับ แต่เราไม่มีพนักงานที่เขาอะทำรูปแล้วเราให้พนักงานอะถ่ายรูปมาแบบง่ายๆ เราจะทำยังไงด้วยการใช้ เอ ไอ ที่ เอ ไอ ทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องใช้คนเลยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบเนื้อหาแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ก่อนนะครับ อ่ะ ตามมาดูกัน
นี่เองก็จะเป็น เอ ไอ ที่เราสร้างนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือเราก็ให้น้องอ่ะสามารถที่จะใส่ใน Google Drive ก็ได้ แต่ในที่เนี้ยเราทำแบบง่ายๆก่อนนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นภาพ เราก็จะมาเลือกภาพนะครับ ที่เราได้ถ่ายกันก่อนหน้านี้ ซึ่งก็จะเป็นภาพนี้นะครับ ภาพที่ให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็กดอัปโหลดลงไปนะครับ พอกดอัปโหลดลงไปเสร็จปุ๊บ เราเองก็กดปุ่ม Submit สังเกตว่านี่คือจุดที่เขาเองก็จะทำรูปอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยรูปต่างๆ แล้วรูปที่เขาทำนะครับ เขาจะเอามาอัปเดตลงใน Google Drive นะครับ ซึ่ง Google Drive เนี่ยเราเองก็จะทำมาเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการเก็บรูปนะครับ รูปเนี่ย Sararif ก็เก็บไว้ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวทุกคนลองมาดูกันเนาะว่าหลังจากทำเสร็จอะรูปจะเอามาโพสต์ลงไปในนี้นะครับ ซึ่งนี่เองก็จะเป็นจุดที่เราจะทำแคมเปญชุดที่เป็นชุดชาบูนะครับ ทำได้ง่ายๆมากเลย ก็คือเขาเองก็จะสามารถที่จะแค่โพสต์รูปลงไปอ่ะ ลงไปใน Google Drive อ่ะ แล้วเดี๋ยวมันเองก็จะมาสร้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าตอนเนี้ยเขาสร้างได้จนถึงจุดไหนแล้วเอ่ย อ่า สังเกตนะครับ นี้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่ารูปเขาจะเอามาใส่เป็นรูปอะไร ตื่นเต้นมากเลยครับ อ่า ลองมาดูกัน ถึงถึง เสร็จแล้วครับ โอ้โห แบบรูปสวยมากอ่ะ คือเราจะทำเป็นชุดชาบูอ่ะ และนี่ก็จะเป็นชุดที่เขาทำมานะครับ เห็นไหม
เห็นไหมครับ รูปอ่ะโคตรเด็ดเลย ง่ายๆ แค่เอารูปสินค้าตัวจริง อัปโหลดลงไปแล้วให้ เอ ไอ ทำทุกอย่างนะครับ ทั้งหมดทำได้โดย เอ ไอ ไม่ต้องใช้คนเลยนะครับ นี่เองก็จะเป็นวิธีการง่ายๆ ในการลดต้นทุนการทำงานและก็การตลาดนะครับ ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ ถ้าเราไม่ใช้วิธีการแบบนี้ เราต้องมานั่งจ้างคน แล้วงานก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ปวดหัวครับ เจ้าของกิจการอย่างเราใช้ เอ ไอ ทำนี่แหละ จบ อ่า ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ